Welcome back to the channel 2026 สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอย กับ Honda CR-V ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงรอบด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ขับสบายใช้ได้ทุกวันและดูทันสมัยมากขึ้นรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอก Honda CR-V 2026 มาในสไตล์ที่ดูแข็งแรงและพรีเมียมขึ้น เส้นสายตัวรถคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรู ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับบนถนน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูมั่นคง ด้านท้ายออกแบบให้ดูเรียบแต่ทันสมัย ไฟท้าย LED ทรงยาวที่เชื่อมต่อกันทำให้รถดูมีมิติและจดจำได้ง่าย ภายในห้องโดยสารของ CR-V 2026 ให้ความรู้สึกกว้างขวางและสบายตั้งแต่ก้าวแรก วัสดุภายในถูกยกระดับให้ดูหรูขึ้น เบาะนั่งนุ่มรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งการขับทางไกลและใช้งานในชีวิตประจำวัน คอนโซลกลางออกแบบใหม่ใช้งานง่ายหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่คมชัด พื้นที่ด้านหลังยังคงเป็นจุดเด่น นั่งสบายผู้โดยสารไม่อึดอัดและยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สามารถปรับพับเบาะได้หลากหลายเหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว ในเรื่องของสมรรถนะ Honda CR-V 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งความแรงและความประหยัด มีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริดที่ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานได้ราบรื่นขึ้น อัตราเร่งตอบสนองดีขับง่ายในเมืองและยังมั่นใจได้เมื่อต้องขับทางไกล ช่วงล่างเซ็ตมาเพื่อความนุ่มนวล แต่ยังคงการทรงตัวที่ดีพวงมาลัยน้ำหนักกำลังเหมาะทำให้การควบคุมรถเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะขับในซอยแคบหรือบนทางด่วน ด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดแข็งสำคัญ CR-V 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยขับขี่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน เพิ่มความมั่นใจให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ในเรื่องของราคาคาดว่า Honda CR-V 2026 จะตั้งราคาในระดับที่แข่งขันได้กับรถ SUV ในกลุ่มเดียวกันแม้จะมีการอัปเกรดหลายด้านแต่ยังคงความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ เทคโนโลยีและชื่อเสียงด้านความทนทานของ Honda เหมาะสำหรับคนที่มองหารถคันเดียวที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งครอบครัวการทำงานและการเดินทางท่องเที่ยว โดยรวมแล้ว Honda CR-V 2026 เป็น SUV ที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยห้องโดยสารที่สบายเทคโนโลยีที่ครบและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถที่เชื่อถือได้ ขับง่ายและพร้อมดูแลคุณในทุกเส้นทางรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ